นั่นดิอุ้ย
อยู่อยู่ เดี๋ยวเอามา
เอาไหมเอาไหม
บักบ่เลิกบักบ่เลิก มันหลุดมันหลุด
มันคือลั่นไหน
โอ้มันหนักมันหนักหนักกันตัวนี้ หนักอืม
มันหนัก น้ำหนักมันหลาย
มันหนักไหมตัวนี้ลายเนี่ย เดี๋ยวเราน้อยก่อน
ไม่ขาเกตหลาย
อืมมันเป็นไม้ไผ่ของเรามาใครอยู่
ลำหนึ่งก็จะเป็นขีดพู้นแล้วข้างใน
มันหนักมันลั่นเด้เนาะพยานมันหนักลงเนาะ
เออ มันหลักมัน มีคือมีแนวแนวหน่วงมัน
อืม นี่มือพานก่อนเนาะเมื่อแล้วมันห่างหมดแล้วนะ นี่มือว่า
โอ้มือบวมเลย
เอายกกันยกขึ้น โอ้ ห่างยากเลยห่างกับตึบนี่มันโมเมนธรรมดาเนี่ย
อืม สว่างกับระเบิดนั่นนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยววางมันมิน
ว่างพากันระเบิดเจ้าของตาย
ตรงมาเนี่ยมันตรงมาเนี่ย ตรงมาเนี่ยตรงมาเนี่ย
ตรงตรงตรงอ่ะ
วางลงเลย
คือบ่ข้างเต็มเต็มหนารถ
มาเตรียมนางโบราณแล้วเนาะ
ช่วงนี้ต้องตัดเสียงออกเลย
ตัดทันจังหน่อย
ตัดเสียงออกเลยให้เห็นแต่ภาพจังซี่ล่ะ ทุบกล่องพังซะล่ะ
เข้ามาไก่เข้ามาไก่ตะกล้อง
ซ้ำผู้กำกับหนังกันได้พอเดี๋ยวนี้ไปตัดเสียงได้เด้ เออที่ให้พ่อพ่อเว้าหยังก็ได้จังซี่นะ
ปีได้ไปได้ที่ปล่อยแล้วเนี่ย เอาบาทนี่ละห่าง
อย่าตีกูแม่ล่ะ
ทหารมาเพียดนี่เอาไม้มาเพียดนี่
เปียดอยู่กับเบิ่ง
เอาคงสุกไปบ้างเลย
เพียดซะก่อนจังว่าง
อย่ามาใกล้กล้องนะมันถึงลั่นก่อนนะ
<laughs> กล่องกล่องบ่แพงดอกเกือบ สี่พัน
ให้ไหลอยู่นี่แล้วให้ไหล
อืมให้ไหล
บาดมือพวกนี้ให้ไหล
ตีมือพันแล้วมันให้ไหล
อย่างย่างไปเรียบร้อยแล้วคุณสิบอกน้องพยานเนาะ มีฟองแท้ละ ออกได้พอจานบ่ได้เนาะออกไปเนาะ มีฟองแท้เนาะ เดี๋ยวหาใหม่ต่อกัน ใครต่อ ให้ไหลไม่มีละ ไม่มีตรงให้ไหลแล้วเนี่ย หนีบกล่องมันกันเนาะ อย่ามันหลบไปได้อย่างไร หามันหามาใหม่มาหาตอก เพียดไป ไม่ไล่กันหาอย่างแท้ไม่ไล่กันนะเพียวเลย
ว่างจักเที่ยบ่ปืนนั่น
ฮะ
ปืนน่ะว่างจักเที่ยบ่
ว่างหมดเลย
เท่ล่ะ ให้เบิ่ง ป้อบ่ว่างเลย บ่ไกลข้างเลยแม่นบ่พ่อ อืม สมัยตะกี้ก็คือสิจั่งซี้ล่ะเนาะ ปานนั้นว่าบ่แม่นคอมมิวนิสต์
คอมเน็ตเก่า
อืม
คอมเก่าเหรอ จะไปใครผ่าน
อุ้ยวังตัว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 
ลั่นแล้วหลุดนี่
เห็นบ่บาดนี่
เดี๋ยวมาตีเพียงกันตีเพียงกันในห่างไหม
หือ
ตีเพียงกันในห่างไหม
หันแล้ว
ตีเพียงกันในห่างไหมเขาอย่างเนาะ
มันสิดึกเพิ่น <laughs>
อืม
ตีลงอีกแหน่ให้มันแน่น
นกเขาก็ห้อง
อืม นกกดละที่เขาก่อนนี่นกกดละที่เขาก่อนนี่
ครับ
เลี้ยงเขามันจบเลยไก่ยางข้ามหมดแล้วมึง เปิดทางมันความเลยไก่มัน ต้องพยาน
นี่เป็น
ไก่นั่นขึ้นมานะ
มันก็เจ็บนี่กัน
มือแรกมันมาเข่ามือแรก ต้องพยาน มือแรกมันมาเข่ามือแรก มือสองมือสามมือสี่เข่า ยังไงพวกเขามันใหญ่ ตื่นกินเนาะอย่างเนาะ
เพียดเลย
มันรอมันถึงมาแล้วก็
เออเขามารอก่อน เขามากินก่อนเนาะอย่างเนาะ เขามากินก่อนเนาะ
เอามาวางไว้รอมันถึงคนตรงนั้น
เอาให้มารอก่อนมัน เขามันลึงเขาเมื่อวานมันกินแล้วเนาะ
มันมีตัวกินมาแล้ว
วางไกลหน่อยไหมวางไกลหน่อยไหม
เดี๋ยวกับเพียดซะก่อนไหมล่ะ
หางก่อนบ่
หืม
ทำไมรอดมืออื่น มาเพิ่นมากันเรียบร้อยมาเนี่ยบอกแล้วเนี่ย มามาเนี่ยก้อนเนี่ยเรียบร้อย มา ที่ใดก็ลองมือนะ รอดเลยเถอะ บอกว่าขี้ขยายเนาะ ออกได้เนาะขยายเนาะ
เอาเนาะ ปักคอเนี่ย
เอามาวางบ่ต้องบ่ต้องเคาะวางเป็นแผ่นเลย
หืม บ่เอาในมันลง
โอ้ยเอามาวางเป็นหมากเลยเพื่อบ่พาเครื่องนั่นนี่
บ่นี่เด้
พามันไปใส่เบิดบุงนั่นนี่
มันเละ
โอ้ยเอามาวางสองข้างมันกินน่ะ
อืมเอา
ปลาปลา
มามา โอ้ไปเห็ดมันเละหยังเลยนี่ กินเบิดฝั่งนั้นก็จะมาฝั่งนี้ตัว
โอ้ให้มันขามไปขามมา
เออ เอามานี่หางมานี่ ใครทำการแสดงมานี่ หางมันจะอยู่เลยนี่ นี่มือกูซะละ
ไม่เหี่ยวน้ำหนักล่มล่มมีผลนี่นี่
บ่มีลมบ่มีลมลมลม เหยียบอย่างเดียวมันจะลมนะพยานเนาะ เหยียบอย่างเดียวมันจะลม มาไหม เข่งมานี่เถอะมึง
อืม
ลองหมดแล้วแข็งมานี่เถอะ
อืมค่ำ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ทำเหมือนมาตรฐาน บ่มาตรฐานเนี่ยบ่อยู่
เป็นน้ำใหม่มันเปียก มันเลยมืนหัวมันน่ะ
วางวางเดี๋ยวเดี๋ยว
เปียกต้องเปียกใส่กัน
เดี๋ยว มามันบ่วางวางลง อืม วางไว้ สายทำการแสดง เที่ยวต้องมือกูเลย นี่ละมือกูเลยมีปัญหาเนี่ย
จะเป็นลันจะเป็นลันทำที่จะสองเลย
อืม
เดี๋ยวกัน
เอา มาเหยียบตัวนี้ก็คือลั่นแท้ไกล แต่มันยางเหยียบตัวนี้คือจบ น้องพยานเนาะจบข่าวน้องพยานเนาะ
ไม่ขาดเจ็บ
เออเหยียบตัวนี้รู้ลั่นนั่นแหละ
ไม่ขาดเจ็บแล้วมันเป็น
จนฟ้อนเนี่ยโดดใส่หมกหุง
เออนั่นแหละมา ไป
เป็นว่าโอเคมั้งนะเรียบร้อยนะครับ โอ้ทุกคน มึง
เรียนแรกๆกันเลยยังเห็นอยู่อยู่ว่ายังเห็นอยู่ได้นี่
อันนี้คือกับอีตึบ กับดับอีตึบ
เนาะ ตึ๊บนะเพื่อนนี่
อีตึบ
พันอุดได้นี่
อืมอีตึบผ่านอุด
อืมอุดป่าตรงกายได้นี่ <laughs> มากับคอมมากับสหาย
นี่ ค้อนค้อน
มากับสหายจานหมดนะสหายจาน มามา ลบท้ายตีนู้น
อืมอืมสหายจาน
ท้าย
สหาย สหายจาน
<laughs>
เสร็จละอาวุธประจำกาย
ไปไป
ปูนครับเป็นสหายจานไปแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อย
ครับเกาปูน
สหายเจ้า
ไปแล้ว
มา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 พอ
ไปไป
นี่เขาเรียกเหมาะขนาดนี้อาจารย์เนี่ย ไปทุ่งทุ่งมาหายใจมาหายใจมา
โอเค
หายใจมาเป็น เรียนไปรถนิดนึง
คือกับอีตึบของพันอุดปานตองกาย เดี๋ยว เขาค่อยมายามกันครับผม ค่อยมายามกันนะ เอาบักฮุ่งสุกมะละกอสุกนี่วางไว้ พับฐาน พับฐาน ใช่ล่ะ